โอกาสในการรู้ธรรมะเนี้ยมีเฉพาะมนุษย์และเทวดาเท่านั้น แต่เราใช้โอกาสในชีวิตของเราเนี่ยที่เหลืออยู่เนี่ย เพื่อประโยชน์ตรงนี้ไหม มันจะเสียชาติเกิดเปล่าไง เพราะหลังจากเราตายแล้วเนี่ยจะได้เป็นมนุษย์อีกที พระเจ้าบอกทุกคนเลยเนี่ย คือเมื่อพระเจ้าองค์หน้าเกิด ดังนั้นพระเจ้าองค์หน้าเกิดเนี่ยพระเจ้าพยากรณ์ไปแล้วว่า มนุษย์อายุยืนถึง 80,000 ปีครั้งหนึ่ง พระพุทธเจ้านามว่าเมตเตยะจะมาตรัสรู้ จากยุคมนุษย์ วันนี้คือยุคมนุษย์อายุ100 ปี ต่อไปข้างหน้ามนุษย์จะอายุลดลงเหลือ10 ปี เครื่องสังเกตผู้หญิงอายุ5 ปีจะมีบุตร มนุษย์จะกินอาหารประเภทหญ้า อาหารที่ปราณีตคือเนยใสเนยข้นน้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อยจะหมดไปจากโลก กุลเชษฐาปจายนธรรมความเคารพกันตามฐานะอ่อนน้อมสูงต่ำจะหมดไปจากโลก จะไม่มีคำพูดว่าพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาครูอาจารย์ การเคารพกันจะไม่มี ไม่มีการเคารพสมณพราหมณ์ไม่มีการเคารพนบนอบกัน ในบรรดาญาติสาโลหิต อกุศลเจริญถึงขีดสุดหากุศลธรรมไม่เจอ มนุษย์ทุกคนจะมีอาวุธในมือฆ่ากันราวกับเนื้อกับปลา และจะเกิด7 วันฆ่ากันตายตลอดทั้งโลก จะหลงเหลือมนุษย์อีกเพียงเล็กน้อย ที่ฟื้นฟูศีลธรรม แล้วมนุษย์ก็จะอายุยืนขึ้นไปเรื่อยๆจนถึง 80,000 ปีอีกครั้งหนึ่ง พระพุทธเจ้าพระนามว่าเมตเตยะจะมาตรัสรู้ ดังนั้นถ้าเราไม่ได้อริยบุคคลในวันนี้ เราจะได้ความเป็นมนุษย์อีกทีเมื่อพระเจ้าองค์หน้าเกิด ถามว่า ระหว่างนั้นไปรอที่ไหนไปเกิดที่ไหน คติที่จะไปเกิดส่วนใหญ่คือนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัย นานๆก็จะได้เป็นเทวดาทีหนึ่ง แต่มนุษย์นั้น ได้ยากที่สุด นานที่สุด สามสิ่งที่ยากเสมอกันพระเจ้าตรัสว่า 1. การได้อัตภาพเป็นมนุษย์ 2. การบังเกิดขึ้นของตถาคต อรหันตสัมมาสัมพุทธะ 3. การที่ศาสนาจะแผ่ไพศาลไปทั่วโลกสามสิ่งนี้ยากเสมอกัน นะ เพราะนั้นพระองค์ก็เตือนว่าณบัดนี้เธอก็ได้อัตภาพเป็นมนุษย์แล้ว พระธรรมวินัยก็ได้มีแล้วอยู่ในโลกยังไม่ได้หายไปไหน ก็เลยเตือนเราพวกเราทั้งหลายเนี่ยให้พึงกระทำโยคะกรรม คือการกระทำอย่างเป็นระบบ เพื่อให้รู้ว่านี้คือทุกข์นี้คือเหตุให้เกิดทุกข์นี้คือความดับทุกข์นี้คือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ดังนี้เถิด